สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพากันเข้าครัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ไปร้านเอเชียนก่อนเลยจ้า ผักอยู่ไหนฟักทอง ไม่มีฟักทองไทยจ้ะ ซื้อฟักทองฝรั่งนี่แหละเนาะ ซื้อพริกสดตอนนี้ลดราคานะคะ กิโลละ150 โครนนะคะ ถูกมากๆ เดี๋ยวเอาไปตากแห้งดีกว่า เสร็จแล้ว กลับบ้านกัน นี่นะคะ ได้ฟักทองฝรั่งมา ลูกเล็กๆนะคะ ไม่มีฟักทองไทยขายนะคะ ลูกนี้ ประมาณ60กว่าบาทก็ไม่แพงนะคะ60กว่าบาท นะคะ ได้ฟักทองเอาไปนึ่งกับกลอยนะคะ แล้วก็ไปเจอนี่ ใบมะกรูดลดราคา นะคะ เหลือถุงละ30กว่าโครนถูก แล้วได้เจอปีกล้วยนะคะ หัวปีกล้วยแบบหั่นแล้ว ลดราคาเหมือนกันเหลือ30กว่าบาท นะคะ ก็อยากจะเอาไปทำห่อหมกเนาะ ส่วนใบมะกรูดนี้ ใบมะกรูดก็ไปแช่ตู้แช่แข็งนะคะ ประหยัดได้เยอะ เพราะปกติ1แพ็คนึงก็เกือบ100นะคะ และที่สำคัญนี่ ได้พริกแดงมาพริกชี้ฟ้ามานะคะ ขายแบบว่าเป็น กิโลนะคะ ปกติไม่มีขาย ทีนี้ไปเจอเป็นกิโลนะคะ เมื่อวานซื้อไปแล้วเกือบโลนะคะ เอาไป ล้างเด็ดแช่ตู้แช่แข็งได้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้จะเอาไปตากแห้งทำพริกตากแห้งกันนะคะ เพราะว่ามันถูก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยเนาะ วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ ได้กลอยมานะคะ ไปเจอพี่คนไทยที่นอร์เวย์นะคะ เอากลอยมาขายนะคะ ก็เลยสั่งมานะคะ วันนี้นะคะเลยจะมานึ่งนะคะทำกลอยนึ่งนะคะ ใส่ฟักทอง ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะ เคยกินที่ตอนอยู่ไทยนะคะ แม่หรือแม่ก็ยายนะคะ ซื้อมาให้ แล้วชอบ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะลองทำกินเองก็แอบวิตกจริตนิดนึง เพราะว่าไปอ่านดูในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าถ้าใครทำไม่เป็นนะคะ กินแล้วมันจะเมานะคะ ก็เลยกลัวนิดนึง โทรไปถามแม่เมื่อเช้านี้แม่บอกว่า ไม่เป็นหรอกไม่เมาหรอก เขาทำมาสำหรับไว้แบบว่าขายแบบว่าเหมือนพร้อมที่จะกินอยู่แล้วนะคะ ก็เลย ลองดูนะคะ น่าจะได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทิ้ง มันก็ไม่เห็นมีเมือกเลยทุกคนเหมือนเขาทำมาดีแล้วอะค่ะ จะล้าง เพื่อความปลอดภัย เป็นบางๆเหมือนหมูสไลด์เลย <laughs> อยู่เมืองนอกก็ได้กินของแปลกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นฟักทองกันนะคะ แต่เนี่ยระหว่างหั่นฟักทองนะคะ มาต้มน้ำในซึงก่อน นี่ทุกคน ซึงใหม่ใช้งานนี้ครั้งแรก นะคะ เดี๋ยวขอล้างก่อนเนาะ โอ้ เลิศ อันนี้กลอยนะคะที่ล้างแล้วก็ล้างหลายน้ำเลยแหละ 4-5 น้ำ 4-5 รอบค่ะทุกคนแล้วก็บีบ เอาน้ำออกนะคะ ให้ทิ้งไว้สะเด็ดน้ำ อันนี้ก็มีเตรียมไว้ เตรียมงาดำงาขาวคั่วแล้วให้มันหอมๆนะคะ เตรียมไว้ เดี๋ยวมาหั่นฟักทองกัน ลูกเล็กๆน่ารักนะทุกคน มาควักไส้ฟักทองออกกันนะจ๊ะ ว่าแล้วลืมเปิดแก๊ส เปิดแล้ว นี่ค่ะฟักทองที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ใกล้แล้ว อันนี้นะคะมะพร้าว น่าจะเป็นมะพร้าวทึนทึกที่แบบว่าขูดไว้สำเร็จแล้ว ซื้อที่ร้านเอเชียเหมือนกันค่ะ ในตู้แช่แข็งนะคะ เป็นขูดไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้สะดวกดีนะคะ ก็มีใบตองอยู่พอดีนะคะ เดี๋ยวเอามาลองตัวซึงนึ่งกัน น้ำใกล้เดือดละ เอาใบตองรองก่อน ใบตองนี้ซื้อแบบว่าใบตองสดนะคะ แต่แบบว่าซื้อมาแล้วเราก็ใช้ได้แค่นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็เลยเอาแช่แข็งไว้ใช้ได้นาน เผื่อแบบว่านานๆทีอยากกินห่อหมกอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ซื้อมาไว้ น้ำใกล้เดือดแล้ว ใบตองก็แหลกแตกละเอียดไปหมด แต่ก็ได้อยู่เนาะ เอาใบตองรองไว้ น้ำใกล้เดือดแล้ว เริ่มมีไอออกมา ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาเอากลอยใส่กันเลยนะทุกคน พอไหมอะชั้นหนึ่งน่าจะพออยู่หรอกเนาะ เห็นเขาบอกว่า มันจะยืดขยายออกนิดนึงนะคะ ไม่รู้ยังไง ถ้าใส่ชั้นเดียว อึดอัดไปไหมอะ มีฟักทอง ไม่อยากเอาซ้อนกันทับกันเยอะๆ มันดูแน่นๆน่ะทุกคน เดี๋ยวใส่อีกชั้นหนึ่งดีกว่าเนาะ ใส่อีกชั้นหนึ่งดีกว่าค่ะ ไม่อยากให้มันแน่นไป ดีเลยจ้ะ แต่ฟักทองนึ่งก็อร่อยแล้วเนาะทุกคน นานๆทีกิน นี่จ้ะ นึ่ง แล้วก็ปิดฝา ต้องนึ่งกี่นาทีอะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เอาสักครึ่งชั่วโมงก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเปิดดู สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ใช้ไปครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกัน ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันอีกทีนึง ตอนนี้ครบ 45 นาทีนะคะ ตอนแรกเราบอกว่า 30 นาทีใช่ไหมทุกคน เหมือนจะยังไม่สุก มาเปิดดูแล้วเหมือนฟักทองยังไม่สุกนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเพิ่มอีก 15 นาทีเป็น 45 นาทีทั้งหมดนะคะ อันนี้น่าจะสุกแล้ว โอ้ สุกแล้วทุกคนจริงๆด้วย มันบวมขึ้นนิดนึงน่ะ เห็นไหมคะทุกคน มันแบบว่าขยายตัวขึ้นนิดนึง ใช่ไหมอ่ะ มันน่ากินอ่ะ นี่ อันนี้อีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้น่ากินมาก มีฟักทอง ว้าว น่ากินมากๆเลยจ้ะทุกคน ปิดแก๊สแล้วนะตอนนี้ แน่นหอมสุกแล้ว น่ากิน ฟักทองก็สุก เดี๋ยวเรามาลองคลุกกันดูนะ นิดนึงก่อนชิม เอาให้แฟนชิมว่าเขาจะบอกว่าเป็นยังไง แฟนไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้เป็นมะพร้าว ชิม ทุกคนมะพร้าวแบบนี้ดีมากเลยค่ะ มะพร้าวไม่แก่ไปไม่อ่อนไปกำลังดีขูดให้เรียบร้อยแบบแช่แข็ง มาเอากรอยกับฟักทองออกก่อน จะลองคลุกแล้วชิมดูนะคะ เห็นบางคนบอกว่าเขากินแบบว่าอิ่มแทนข้าวได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรารู้กันมารู้กันเลยว่ามันจะอิ่มแทนข้าวได้จริงๆไหม เดี๋ยวไปหรือเปล่า ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ ขอใส่น้ำตาลทราย นิดนึงพอเพราะว่าแฟนปกติแฟนไม่กินหวานไม่กินน้ำตาล ใส่มะพร้าว พอละ แล้วก็งา เดี๋ยวเรามาทำการ คลุกกอยกันนะจ๊ะ ใส่เกลือไปนิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าแฟนไม่กินหวาน ขออนุญาตชิมฟักทองก่อนนิดนึง อยากรู้ว่ามันมันหวานไหม ทุกคน มันมากหวานด้วย ฟักทอง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กลอยนึ่งฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้แฟนมาช่วยชิมด้วย เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แฟนจะชิมนะคะ แฟนไม่เคยกินมาก่อน ไปดูกันค่ะว่าแฟนจะบอกว่า ผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ไปดูกันค่ะ มาชิมกันจ้า มาดูว่าแฟนจะว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวตักให้แฟน
Hva er det?
Some kind of noen plante
Mm.
fra skogen.
Mm.
อ่ะ Den med gresskar og kokos
Mm. Mm.
og sesam.
Er det dessert?
อ๋อ
Mm.
Kanskje det men jeg men det er litt salt.
Mm.
Litt salt, litt sukker.
Mm. Oh.
Godt, ja?
Det er gresskar, ja? Og det, og det er.
Ja, det er gresskar. Den er noen plante fra skogen.
Ah. Mm.
Ja.
Good, good.
Godt, ja?
Ja.
ทุกคนแฟนบอกว่าอร่อยมาก
Mm.
ใช่ไหม อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
<laughs> ขอชิมบ้าง
ๆมี Middag?
<laughs> Ikke middag. Kanskje appetizer.
Hva?
อันนั้น ชิมกันจ้า
Mm. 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 Mm.
อร่อยทุกคนอร่อย หวานหวานเค็มเค็มมันๆนะคะ
Mm.
Hva tror du den smaker like som noen
Mm.
Smaker som potet eller
Mhm.
ja
Ja.
eller kokos.
Potet. Kanskje litt potet. Mm. Mm.
แฟนบอกว่ากลอย คล้ายๆมันฝรั่งค่ะ
Looks like appelsin her.
ไม่ guess ค่ะ อร่อยทุกคน เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Where are you from?